สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น map ส่งพิซซ่ากันนะครับนะตอนนี้พี่เป็นพนักงานขายของนะครับไม่ได้ส่งพิซซ่านะเขาเอาอะไรนะครับ เอาอะไรเอ่ยเขาเอาไม่ได้กดดูเลย มันจะมาแรงจริงมากดเร่งเฉยเลยนะครับเราก็กดไปเรื่อยๆนะครับรอลูกค้ามาว่าเมาส์มันชอบค้างนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นเหี้ยอะไรเอ้าเหี้ยอะไรเนี่ยเมาส์อ่ะเป็นอะไรไม่รู้นะครับทุกคนเราห้ามกดหันอะไรเด็ดขาดเลยนะเราก็กรุนนิ่งไว้เราก็กดไปนะครับเดินไปไหนไม่ได้นะพิซซ่ามันก็เป็นแบบนี้นะครับเรามาต่อไปอะไรไอ้นี่ตัวเราเนี่ยตัวเรานะเบียน้ำเอาน้ำให้มันนะครับโอ้ได้มา181เหรียญนะครับ ไปบ้านนะครับ 50 ไปซื้อไป นี่เป็นไง กลายเป็นบ้านที่น่าอยู่ขึ้นแล้วนะครับ บ้านใหญ่ขึ้น เอาอะไรเอ่ย เอาอะไรเอ่ย เอาไป เราเดินไปไหนไม่ได้นะครับ เราต้องมาอยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะ เอาอะไรครับพี่น้อง นะ
ยกมุมดิ
อะไรอะไรเอาอะไรต่อเอาอะไรต่อ ลูกค้าไม่มา ลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว สั่งอะไรสั่งอะไร รับไปเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าเริ่มมาแล้วก็เราหยิบ สวัสดี <coughs> น้ำ เอา บน น้ำ โอ้ยเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เอาข้างบน ทำอะไรของมันไม่ไปรับพัฒนา สวัสดี เอาอะไรครับ ให้มันก่อนเลย อะไรครับอะไร น้ำขวดหนึ่ง ข้างในเป็นอะไรบ้าง เอ้ย ไม่เอา ผมไม่เป็นครอบครัว อยากเป็นพจนาน อะไร เอาแล้วครับพัดลมเป็นปัญหา พัดลมมีปัญหาแล้วนะครับตอนนี้ โอเค เอาอะไรครับ เอาอะไร น้ำ โอเค เอาน้ำให้เข้าไปนะครับ โอ้ยเหี้ยเมาส์เป็นเหี้ยอะไรวะ เลื่อนไม่ได้เลย เอ้า เป็นอะไรของมันวะ อ่ะ กดไป เอาเป็น สวัสดี น้ำ โอ้ย เมาส์เป็นอะไร อ่ะ รอบสุดท้ายแล้ว อะไร ไปตอนนี้เราก็ไปเปลี่ยนงานมั่งนะครับ เราเอาเป็นงานอะไรดีอะ เอาเป็นงานส่งพิซซ่ากันนะครับ งานส่งพิซซ่าครับ เรียบร้อยครับ เราก็ ไปส่งกันเลย ที่ไหนเอ่ย ที่ไหนอะที่ไหนอะ เดี๋ยวสิต้องไปเอารถก่อนของตัวเองมาสินะ มัน เนี่ยพี่เบื่อตรงนี้ เดี๋ยวเราไปเอารถก่อนแล้วกันนะครับ รถเรา รถเราอยู่ไหน เมาส์เมาส์ วันนี้ส่งได้น้อยมาก รถก็จะอยู่นี่ ฮะ คืออะไรอ่ะ ไปส่งพิซซ่ากัน ที่ไหนที่ไหนไปกัน เดี๋ยวทางนี้แหละ โอเคเสร็จแล้วนะครับ ไปต่อเลย โอ้ขับยากขับยาก ไปต่อ ไปส่งต่อเลยนะครับ เพลงมันติดลิขสิทธิ์นะเพลง มันติดลิขสิทธิ์นะ ไปต่อเลยไปส่งต่อ ไปส่งต่อ พิซซ่าเราต้องไปส่งต่อ โอ้ยเฮียนี่ ขับรถกู ไปต่อเลยครับ โอ้ ขับยากขับยากขอโทษด้วยนะครับขับยาก ทางไหนกันแน่วะเฮ้ย ทางนี้เหรอ ขอบคุณมากครับ ไปต่อ ไม่รอ รู้สึกว่าเราจะเลี้ยวไม่ได้ชิบ อ่อนเลยนะ ไปต่อเลยครับ ไปส่งต่อ หมดแล้วนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไป เปลี่ยนหน้าที่ต่อเลย เปลี่ยนหน้าที่เป็น ช่วยไม่ได้นะครับ ก็ต้องมาเป็น ไอ้นี่แทน โอ้ ได้มา 500 ครับ เยอะ ยังไงต่อ รู้สึกว่าจะยากนะเนี่ย ต้องมาปรับตัดอีก โอ้โห ยากเลย โอเค คลิปก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับ ขออนุญาตปิดคลิปแล้วกัน ก็เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่านะครับ ก็เป็นพิซซ่านะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ถ่ายคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย